นี้นะคะงวดที่แล้วถ้าจับคู่แบบตรงๆก็จะเป็น8 2 1นะคะข้างบนเนี่ยคือให้2ล่างให้3นะคะแต่ว่าเน้นเป็น36และ39นะคะไม่ได้เน้น38ค่ะแต่บนฟัน2ล่างฟัน3นะคะก็คือตรงเลยงวดนี้เราต้องรอดูว่างวดนี้จะเป็นเลขอะไรค่ะแต่ไม่ต้องเสียใจไปนะคะเพราะว่างวดที่แล้ว036นะคะก็เข้าในสูตรพลังบวกด้วยนะคะ36เลขล่างเลยนะคะงวดนี้เจาะลึกกันแบบเน้นๆเลยเพราะหวยสัญจรงวดนี้ลุ้นแค่ว่าหวยจะมีเลขเบิ้ลหรือเลข0นะคะเพราะเลข0งวดนี้จะดังมากๆเลยนะคะคนส่วนใหญ่จะเล่น0เยอะงวดนี้อาจารย์ก็เชียร์เลข0เลยค่ะใครที่เล่นหวยสัญจรจะต้องซื้อเลขหลัก0นะคะ เอาล่ะเรามาดูเลขหลักรองกันนะคะเลขหลักรองงวดนี้ตัวแรกนะคะตัวแรกเลยก็คือ75นั่นเองค่ะ7557นะคะ7557นะคะตัวนี้เป็นตัวรองค่ะตามต่อนะคะตามต่อมาด้วยตัวนี้เลยค่ะตัวนี้เลยมีเลข6ค่ะแล้วก็มีเลข0นะคะสามารถที่จะจับคู่ได้ถ้าเป็นตัวรองก็จะมี75นะคะ76ได้เลยนะคะแต่บางคนบอกว่า6กับ9ตัวเดียวกันนะคะใส่เลข9ไปเลยค่ะสำหรับหวยสัญจรนะเลข79 76 75นะคะหรือว่าตัวกลับ57 67 97คนเล่นเยอะมากๆเลยนะคะก็เป็นชุดเลขดังเพราะว่า67 76เป็นเลขพศนะคะส่งท้ายปี 2567 ก็คือเลข6776เนี่ยคนจะเล่นเยอะนะคะแล้วอีกหนึ่งตัวก็คือ7997นะคะเป็นตัวกลับของเลข6นั่นเองนะคะถือว่าเป็นเลขตัวเดียวกันค่ะและเลขหลักศูนย์นะคะศูนย์ที่ดังที่สุดคือ05 05คนเล่นเยอะมากคนตามเยอะมากนะคะ05นะคะ05นี่คืออันดับ1 0550งวดนี้ลอตเตอรี่เกลี้ยงแผงเลยนะคะแต่ถ้าใครหาซื้อไม่ได้อะลองซื้อ07ดูนะคะ07สู่พลังบวกนะคะวางเลขเป็น03 02กับ01นะคะบางคนบอกว่าหวยลาวออกไปแล้วอาจารย์0110นะคะก็ออกไปแล้วก็เหลือ02 03ที่ยังไม่ออกค่ะ0507นะคะ2หางนี้ก็จะเป็นเลขที่แพงแล้วก็หาซื้อยากโดยเฉพาะงวดของสัญจรนะคะจังหวัดเชียงใหม่เลข0ดังมากๆเลยค่ะหวยออกวันอาทิตย์รอบนี้บางคนบอกมีเบิ้ลนะคะมีเบิ้ลอ่ะก็เฝ้าระวังทั้งเบิ้ลทั้งศูนย์งวดนี้แนะนำนะคะถ้าจะหยิบลอตเตอรี่นะคะหน้าท้ายเลขเบิ้ลเลขหามเท่านั้นนะคะเลขเบิ้ลเลขหามเลขศูนย์เท่านั้นเฉพาะงวดนี้1ธันวาคมหวยออกวันอาทิตย์เลขเบิ้ลเลขศูนย์เลขหามจะมาแน่นอนยิ่งกว่า 100% ค่ะ ตัวเลขปักหลักอันดับที่3มาล่างหลายคนบอกอาจารย์แล้วงวดนี้จะเป็นยังไงงวดนี้จะไม่ต่างกับงวดที่แล้วงวดที่แล้วหวยแบบไหนงวดนี้ก็ซื้อตัวเดิมแบบเดิมแบบเก่าค่ะสำหรับงวดนี้นะคะน่าสนใจตรงที่ 630นะคะก็ยังอยากให้ตามเหมือนเดิมค่ะสังเกตได้เลยนะคะ036 603นะคะ630ออกบ่อยมากๆออกต่อเนื่องเลยกับเลขหน้าเลขท้ายแล้วงวดนี้จะมาออกที่รางวัลที่1นะคะให้ทุกคนรอลุ้นรวยกันได้เลยค่ะจะออก36หรือ39ก็ได้นะคะถือว่าเป็นเลขหลักเดียวกันแล้วแต่เราจะเล่นนะคะและอีกหนึ่งตัวนะคะวันนี้อาจารย์ฟันธงนะคะหวยออกวันอาทิตย์ ฟัน9ให้เลยนะคะ9339นะคะแต่บางคนบอกว่าอาจารย์ส่วนใหญ่ที่ดังๆก็คือ9779 9559นะคะก็คือ59นี่คือเลขอั้นนะคะซื้อยากมากนะคะสำหรับ7959นะคะซื้อยากเลยนะคะยังไม่มีใครที่จะหาซื้อได้ตอนนี้นะอาจารย์ก็ยังหา79อยู่นะคะแล้วก็59ก็ถือว่าเป็นเลขแพงในแอปเป๋าตังไม่มีแล้วนะคะสำหรับ59 79ก็ไม่มีนะคะวันนี้ใครที่หาได้นะให้ดูที่เลขหน้า3ตัวนะคะแล้วซื้อหามกับเลขเบิ้ลนะคะ559 779หรือว่า979นะคะหรือว่า959หามเบิ้ลศูนย์เลยอัดเฉพาะเลขหลักนี้เท่านั้นในหวยสัญจรนะคะและเป็นหวยสัญจรวันอาทิตย์นะคะเอาล่ะอีกหนึ่งตัววันนี้อยากให้ตามต่อฟันธงเลยนะคะสำหรับงวดนี้ค่ะงวดนี้ฟันธงให้เลยงวดนี้เตรียมตัวรวยนะคะงวดนี้ปักหลักเลข2ค่ะ725นะคะ725 923ก็ได้หรือ293ก็ได้นะคะ725ตัวนี้ตรงๆสวยๆงวดที่แล้วนะ821เสียดายมากนะคะหวยออกเลขเบิ้ลไป221นะคะงวดนี้25ปักหลักเลย25 27 29นะคะก็ต้องบอกว่าเลขหลัก3หลักนี้เป็นประกันว่ามาแน่นะคะจะมาตัวไหนต้องรอลุ้นกันค่ะสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะอยากจะรวยพิมพ์มาเลยนะคะพิมพ์293นะคะพิมพ์293มาที่ใต้คลิปนี้พิมพ์มาเลยนะคะใครที่ดูอยู่พิมพ์มาให้ด่วนที่สุดนะคะเลขหลักที่เน้นในงวดนี้จากสู่พลังบวก293หาซื้อเลขเบิ้ลเลขศูนย์เลขหามไว้นะคะยิ่งใครที่หาซื้อลอตเตอรี่เลขหน้า3ตัวที่เน้นเป็นเลขมงคลได้งวดนี้แนะนำเลยค่ะจะต้องซื้อเป็นเลขหน้า3ตัวเจาะเลขมงคลเท่านั้น5979 6776นะคะหรือจะเป็น68ก็ได้6886เจาะที่เลขหน้า3ตัวเท่านั้นค่ะ วันนี้ใครอยากรวยพิมพ์มาเลยค่ะ293ใครที่พิมพ์เข้ามาแล้วที่ใต้คลิปนี้อาจารย์ส้มให้จำเลยนะคะรหัสรวยงวดนี้293หวยสัญจรเชียงใหม่ฟันธงแน่นอนนะคะ293จะต้องมาอย่างน้อยๆ1ตัวนะคะตัวที่ฟันธงที่สุดคือเลข2นะคะส่วนล่างอาจารย์ก็ยังฟัน3เหมือนเดิมค่ะและแน่นอนนะคะหลายคนบอกอาจารย์ช่วยจับเลขให้ได้ไหม2ตัวล่าง3ตัวบนรางวัลที่1จะเป็นเลขอะไรต้องตามอาจารย์ส้มมาดูค่ะ วันที่1ธันวาคมเปิดรับโควต้าหวยสัญจรจังหวัดเชียงใหม่ใครอยากได้ให้ทักมาหาอาจารย์ส้มด่วนที่สุดเท่าที่จะด่วนได้เลยนะคะทักมาลงทะเบียนรับเลขเลยนะคะที่แอดส้มไทย SOMTHAI ใครต้องการลงทะเบียนโควต้าหวยสัญจรจังหวัดเชียงใหม่ย้ำว่ารับซองเองโควต้ารายใหญ่จากหวยสัญจรจังหวัดเชียงใหม่นะคะแน่นอนว่าพิเศษวงในล็อกแบบไหนเรารู้ก่อนใครแน่นอนค่ะ รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดนี้เจาะให้แบบเน้นๆนะคะตามต่อแล้วเราจะรวยกันทั่วประเทศค่ะก็อย่างที่ย้ำไปนะคะทั้ง2ทั้ง9ทั้ง3จะมาอย่างน้อย1ตัวส่วนตัวนะคะถ้าเป็นตามสถิติอาจารย์จะให้2นะคะแต่ถ้าหวยล็อกนะคะจะมีอยู่แค่2ตัวเท่านั้นก็คือ0กับ9นะคะถ้าหวยล็อกจะมีแค่0กับ9เท่านั้นเลยจะเป็นตัวไหนก็ต้องลุ้นกันในวันที่ออกรางวัลที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเพราะฉะนั้นรางวัลเลขท้าย2ตัวที่น่าซื้อน่าเล่นน่าลงทุนตามหลักสถิติที่บอกเลยว่าวันอาทิตย์ไม่เคยพลาดค่ะแต่ถ้าใครที่อยากโชคดีไปกว่านั้นนะคะให้ลงทุนในสลากกินแบ่งรัฐบาลเน้นซื้อในแอปเป๋าตังเท่านั้นนะคะลูดไปเลยเลขเบิ้ลเลข0เลขหามนะคะเจาะไปที่เลขหน้า3ตัวเลขท้าย3ตัวลูดไปแบบนั้นเลยนะคะสำหรับเลขหลักรองนะคะอย่างที่บอกว่าหลักรองไม่ได้เน้นมากแต่ก็มีโอกาสมานะคะแปลว่ามีโอกาสมาที่หลักหน่วยและหลักร้อยนะคะก็คือ95นะคะ95นั่นเอง95บางคนบอกว่า65 65เนี่ยเป็นเลขที่คนไม่ค่อยเล่นนะคะเพราะว่าออกไปแล้วด้วยนะคะแต่95ตรงนี้ดอกจันสักนิดหนึ่งนะคะ95มีโอกาสมาออกอีกรอบหนึ่งนะคะมีโอกาสนะเพราะว่าถ้าล็อกก็คือ95เลย5995ตัวนี้เลยซึ่งเชื่อกันว่าถ้าใครที่เล่นหวยใต้ดินผิดหวังเยอะเพราะซื้อไม่ได้แน่นอนตัวนี้นะคะวันนี้ก็เลยแนะนำว่าเฉพาะงวดนี้เฉพาะงวดสัญจรเฉพาะงวด1ธันวาคมหยุดใต้ดินก่อนนะคะหยุดหวยใต้ดินเลยนะคะให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดหนักเลยนะคะเจาะที่เลขหน้า3ตัวเอาอัดเป็นเลขมงคลทั้งหมด5979นะคะ6867อัดเลขมงคลทั้งหมดเพราะว่าวงในบอกมาแล้วนะคะเลขหน้า3ตัวจะเป็นเลขดังเลขแพงเลขมงคลนะคะ เอาล่ะนอกจาก 9559 นะคะอีกหนึ่งตัวก็อย่างที่เน้นไปนะคะก็คือเลข 6 ค่ะหลายคนบอกว่าอาจารย์งวดนี้ 69 เนี่ยปีนี้จะออกไหมนะคะซึ่งคนก็จะตามเยอะ 69 นะคะ 79 แล้วก็ 89 ค่ะสำหรับ 79 89 ก็ดอกจันไว้ใหญ่ๆเลยค่ะ 89 คนก็ซื้อเยอะนะคะ 89 เลขดังมาก 8998 เวลาบอกหวยก็บอกทั้งตัวไปและตัวกลับนะคะ 8998 ก็ถือว่าเป็นเลขดังค่ะใครที่ชอบ 89 ช่วยพิมพ์มาบอกอาจารย์ส้มที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะอาจารย์ขอดูสักนิดหนึ่งว่าใครชอบเหมือนอาจารย์ส้มบ้างนะคะถามว่าชอบก็ชอบแต่จะออกหรือไม่บอกเลยว่ายากมากนะคะเลข 89 ออกเลขหน้า3ตัวเลขท้าย3ตัวจะมีโอกาสมากกว่าออกรางวัลที่1ซะอีกนะคะหวยรัฐบาลไทยออกยากมากรางวัลที่1 89นะคะบอกเลยว่าโอกาสยากมากเพราะฉะนั้นทุ่มเทเลข0ทุ่มเทเลขเบิ้ลไปเลยค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเลขแพงเลขสวยเลขเบิ้ลเลขมงคลต่างๆงวดนี้จัดเต็มเลยนะคะจัดเต็มเลยมีโอกาสมาโดยเฉพาะเลข0โดยเฉพาะเลข0นะคะวันนี้อาจารย์วางให้ดูสักนิดนึงนะคะสำหรับเลขท้าย2ตัวที่บอกเลยว่างวดนี้ก็น่าสนใจนะคะอีก1ตัวนะคะมีในสูตรพลังบวกด้วยก็คือนี่เลยนะคะมีเลข7ค่ะหลายคนบอกว่าอาจารย์นอกจาก75แล้วเขาก็จะซื้อตัวกันนะคะ74 75เพราะว่า74มีอยู่ในสูตรพลังบวกนะคะแล้วก็72ที่อาจารย์ได้เน้นไปนะคะ72 27นะคะ2992เมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์เน้นย้ำไปนะคะแล้วก็23ซึ่งบางคนบอกว่าอาจารย์23จะออกอีกหรอนะคะเอาล่ะมีเลขตัวหนึ่งที่อยากแนะนำนะคะอันนี้เป็นเลขวงในนะคะบางคนบอกอาจารย์งวดนี้น่าสนใจนะตัวนี้ขอดอกจันไว้ก่อนตัวนี้แรงมากนะคะ33ตัวนี้แรงมากใครตามอาจารย์ส้มนะคะตามข้อมูลต่างๆจะรู้ว่าเลขอะไร ใครที่รู้ว่า33เป็นเลขอะไรพิมพ์มาเลยนะคะพิมพ์มาเลยใต้คลิปนี้เลยนะคะและ33ถือว่าเป็นเลขมงคลนะคะ3ก็ดึงมาจากงวดที่แล้วสังเกตมาเลยค่ะว่า3มาล่างติดกัน2งวดเลยนะคะทั้ง32ตามมาด้วย38ต่อไปจะเป็น3อะไรหรือเปล่าวันนี้นะต้องรอลุ้นเพราะสูตรพลังบวกวางเป็น3031นะคะบางคนบอกว่าอาจารย์31เนี่ยไม่ซื้อออกไปแล้วให้ซื้อนะเดือนธันวาคมเลขมงคลจะมี13 59 89นะคะไปกลับเลยนะคะ0570นะคะถ้าเป็นหลักศูนย์แล้วก็90ค่ะเลขมงคลเยอะมากสำหรับเดือนธันวาคมก็ซื้อเลยซื้อหนักไปที่เลขหน้า3ตัวเน้นว่าวันนี้เดินไปซื้อนะคะไม่จำเป็นต้องใกล้หวยออกนะคะ ขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงสำหรับใครที่ติดตามอาจารย์ส้มนะคะวันที่1ธันวาคมเปิดรับโควต้าหวยสัญจรจังหวัดเชียงใหม่ใครอยากได้ให้ทักมาหาอาจารย์ส้มด่วนที่สุดเท่าที่จะด่วนได้เลยนะคะทักมาลงทะเบียนรับเลขเลยนะคะที่แอดส้มไทย SOMTHAI ใครต้องการลงทะเบียนโควต้าหวยสัญจรจังหวัดเชียงใหม่ย้ำว่ารับซองเองโควต้ารายใหญ่จากหวยสัญจรจังหวัดเชียงใหม่นะคะแน่นอนว่าพิเศษวงในล็อกแบบไหนเรารู้ก่อนใครแน่นอนค่ะวันนี้นะคะตัวสุดท้าย2ตัวที่อยากจะให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ1ตัวได้แก่เลขนี้ค่ะน่าซื้อน่าเล่นจริงๆนะคะเลขนี้เลยนะคะตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่น่าติดตามค่ะ สำหรับงวดนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเลขดังเลยนะคะก็คือหลัก2นั่นเองนะคะหลัก2ที่บอกว่าดังก็คือ27 29 25แล้วก็26ก็เคยออกไปแล้วนะคะใครที่ชอบ2ตัวไหน พิมพ์มาบอกอาจารย์ส้มได้เลยที่ใต้คลิปนี้แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบ2นะคะก็สามารถจับเลขตัวอื่นใส่ได้เหมือนกันค่ะบางคนบอกว่าอาจารย์หวยสัญจรจังหวัดเชียงใหม่ส่วนใหญ่เลขไหนจะมากันแน่นะคะอาจารย์บอกเลยว่าหวยออกวันอาทิตย์หวยออกวันอาทิตย์ส่วนใหญ่เลข1ก็จะมานะคะก็อย่างที่บอกว่าถ้า2ไม่มา1ก็มาส่วนตัวอาจารย์เชียร์เลข2นะคะซื้อเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็น20นะคะ23ก็ยังซื้อเหมือนเดิมนะคะแต่จะเน้นไปที่ลอตเตอรี่เป็นหลักเลยเพราะว่าหวยใต้ดินเขาไม่รับเลยค่ะและยังซื้อเลขเบิ้ลด้วยนะคะก็คือ22นะคะก็จะเป็นเลขเบิ้ลอัดซะเยอะเลยสำหรับเลขหน้า3ตัวเลขท้าย3ตัวก็จะอัดเลขเบิ้ลเยอะค่ะ2233นะคะอาจารย์จะซื้อนะแล้วก็เลข2ที่หลายคนตามเยอะจะเป็น24 25 27 28 29ก็คือเรียงเลยนะคะเพราะฉะนั้นไปกับใครที่คิดว่า2จะกลับมาออกอีกรอบหนึ่งวันนี้นะคะก็เปิดโอกาสว่าให้ซื้อเลยนะคะแต่ว่าเน้นลอตเตอรี่เลขท้าย3ตัวกับเลขหน้า3ตัวเท่านั้นค่ะ